เราควรที่จะสำนึกในคุณของผู้ที่มีคุณค่ะ แม้แต่ผู้ที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง ที่คอยผลักดันเราอยู่เบื้องหลังก็ตามค่ะ เราควรจะสำนึกในคุณของเขา เพราะว่าผู้ที่อยู่ในเบื้องหลังเนี่ยอาจจะเป็นผู้ที่เป็นแรงผลักดันที่ให้ความเห็นถูกให้เราประสบความสำเร็จในชีวิตในทางที่ถูกมากกว่าผู้ที่อยู่เบื้องหน้าก็ได้ พ่อแม่ ครอบครัว เจ้านาย เพื่อนฝูง สังคมต่างๆที่แวดล้อมอยู่ รอบตัวเรามากมาย ไม่ได้หมายความว่าบุคคลเหล่านั้นจะมีความเห็นผิด ต่อให้เราเนี่ยจะเข้าใจว่าความสำเร็จต่างๆในหน้าที่การงานของเราหรือว่าเราได้รับตำแหน่งที่ใหญ่โตขึ้นมาก็ตามค่ะ ตำแหน่งเหล่านั้นที่เราได้มาเนี่ยอาจจะได้มาด้วยแรงกิเลสตัณหาราคะต่างๆของเจ้านายของพ่อแม่ที่กระหายอำนาจก็ได้ค่ะ ที่จะนำความเดือดร้อนใจมาให้ค่ะ แต่การที่เราจะดำเนินชีวิตไปในหนทางที่ถูกต้องและกระทำในสิ่งที่ถูกต้องจะต้องได้รับสิ่งที่เห็นถูก ชี้นำทางในทางที่ถูก ความสำเร็จนั้นจึงจะได้มาด้วยความไม่เดือดร้อนใจ ตามมาทีหลังค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่มีคุณน่ะไม่ได้หมายความว่าคนที่เป็นพ่อเป็นแม่เป็นเจ้านายอย่างเดียว เพราะพ่อแม่เจ้านายหรือว่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องหรือว่าสังคมต่างๆที่แวดล้อมอยู่มากมาย ของคนยุคหลังพุทธกาลเนี่ยเป็นคนที่มีความเห็นผิดมากมีอกุศลมาก สิ่งที่เราได้รับ มาจาก สิ่งแวดล้อมรอบข้างของเราเนี่ย เราอาจจะได้รับสิ่งที่ผิดก็ได้ ซึ่งเป็นความเจริญใน อกุศลธรรมค่ะ ไม่ใช่ความเจริญที่จะนำไปสู่ กุศลธรรมเจริญขึ้นค่ะ ซึ่งจะให้ผลที่เป็นสุขตามมาค่ะ การที่เราจะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือว่าในชีวิตต่างๆ ไม่ได้หมายความว่าเราได้มาจากผู้ที่มีความเห็นผิด ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงสังคมหรือว่าเจ้านายก็ตาม บางคนน่ะถูกเจ้านายหลอกใช้โดยการเอาตำแหน่งมาอ้าง เพราะว่าเห็นว่าไอ้เนี่ยมันเป็นมือเสี่ยงที่สามารถที่จะเสี่ยงงานให้เขาสำเร็จเป้าหมายได้ หรือว่าไปอยู่ในตระกูลที่พ่อแม่เนี่ยเป็นนักการเมืองที่กระหายในอำนาจชื่อเสียงทรัพย์สินเงินทอง ก็จะป้อนให้ลูกนั้นซึมซับแต่สิ่งที่กระหายในเรื่องของอำนาจยศถาชื่อเสียงที่สูงขึ้น ซึ่งเป็นความเห็นผิดของคนที่ อยู่ ในครอบครัวแบบนี้อยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้และได้รับสิ่งแบบนี้ค่ะ ซึ่งเอ่อเกิดมาเนี่ยถ้าอยู่ในครอบครัวใดถ้าเราไม่สร้างสะสมเหตุปัจจัยที่ ดีมาที่จะมีกำลังที่จะเป็นเครื่องอุปการะคุ้มครองตนเองนะคะ เราก็จะได้รับสิ่งที่ผิดจาก